บทที่เจ็ด เพื่อนรักเพื่อนเล่น ให้เด็กๆเปิดหนังสือภาษาพาทีไปที่บทที่เจ็ด หน้าที่หกสิบสี่ หน้านี้เลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ถู วิ่ง พ่น หัวเราะ คูเข่า อาบน้ำ สับปะรด ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ห้าห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด ต่อมาเรามาอ่านเนื้อเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง ดังที่หลังบ้าน ภูผา ชะโงกดู ที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัว กำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัว กำลังกิน สับปะรดกองโต ช้างน้อย อิ่มแล้ว ภูผา พาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำ ทั้งเด็ก ทั้งช้าง วิ่งแข่งกัน ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว คูเข่า ลงแช่ตัว ในลำธาร ใบโบกใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำ ใส่ตัว ภูผา ใช้ผ้า ถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาด ให้ใบโบก ใบบัว ภูผา อาบน้ำ ให้เพื่อนช้าง ลูกช้าง พ่นน้ำ ใส่ภูผา ใบโบก ใบบัว อาบน้ำ ให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็ก หัวเราะ ฮ่าฮ่า เสียงช้าง ร้องเอิ๊กเอิ๊ก แอ๊กแอ๊ก ดังลั่น ลำธาร ทั้งเด็ก ทั้งช้าง เพื่อนรัก เพื่อนเล่น ต่างมีความสุข ต่อมาเด็กๆอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊กกรุ๋งกริ๋ง ดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดู ที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัว กำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัว กำลังกิน สับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำ ทั้งเด็ก ทั้งช้าง วิ่งแข่งกัน ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว คูเข่าลงแช่ตัว ในลำธาร ใบโบกใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำใส่ตัว ภูผาใช้ผ้า ถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัวอาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข ให้เด็กๆทำใบงานหน้านี้นะคะ คำสั่งให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง